สวัสดีครับผมนี่รายการ มิสเตอร์ดักซีโร่นะครับวันนี้เราจะมาสอนการ เก็บ Ev Attack นะครับในเซิร์ฟ Pixel Station นะครับ มันไม่ได้เก็บยากเลยมอนเกิดเยอะมากนี่ตัวนี้ก็เก็บ อ่าดู ไอ วี เอส ก่อนนะ เฮ้ย อี วี เอส อ่า อี วี เอส ห้า นะครับ Attack อ่าดูตีตัวเดียว โอ้ค้างไอสัตว์ ขึ้นเป็นสิบแล้วครับ อ่ะนี่ตัวต่อไปตัวนี้ จากสิบนะ เพิ่มเป็นสิบห้าครับ นี่ตีอยู่แค่นี้แหละครับ แล้วจะมีตัวอื่นอีกตอนมืดเดี๋ยว ต้องรอมืดอ่ะ สิบเก้าแล้วครับเอาสปีดมาทางไหนวะ ไม่เป็นไรเก็บ อ่ะ นี่ ตัวนี้ตัวต่อไป อืม กดผิดอีก ถ้าถามว่า Ev คืออะไร Ev คือค่า คือ status ที่เพิ่มขึ้นนี่ เนี่ยอันนี้ร้อยสามห้าใช่ไหมเดี๋ยวตีตัวหนึ่ง ตีตัวเก็บ Ev เดี๋ยว หาไม่เจอหาย ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเก็บอะไร ถ้า speed มั้ง อืมโอ้โหตอนกูถ่ายคลิปนี่แม่งมอนไม่เกิดเลย ไอ้เหี้ย มันมีอีกที่หนึ่งก็คือซาวาน่านะซาวาน่าตีกาดี้อย่างเงี้ยเพิ่ม แต่กูขี้เกียจไปกูเลยไม่ถ่ายเนี่ยอันนี้ อันนี้ร้อยสามห้านะร้อยสามห้ากับร้อยแบบยี่สิบสาม ตีไป ก็ไม่ตาย มันยี่สิบเจ็ดอันนี้ร้อยสามห้าไหมเป็นร้อยสามหกแล้วครับ เพิ่มขึ้น ตัวต่อไป หาก่อน อืม เกิดเยอะครับไม่ได้เกิดแบบ แต่ว่ามันจะเกิดเป็นแบบจุ่มเป็นจิ๋มอ่ะเออ แต่มอนเก็บอะเยอะ อืม ไหนวะไหนวะ แต่ตอนมืดจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะ มันมีสวรรค์หน้า วันนี้ไม่ไปยังเช้าอยู่ กูหามอนไม่เจออีกแล้ว อื เอออยู่ไหนวะ อันนี้เป็นแค่แนวทางการเล่นนะครับ การเก็บ Ev Attack ในเซิร์ฟ Pixel Pixel Station นะมันไม่ได้หาง่าย เอ้ย มันไม่ได้หายากหรอกจริงๆอะ เนี่ยเราซื้อกำไรมาใส่ใช่ไหม เราก็เดินหามอนดาวเนี้ยตีจบแล้ว เพิ่ม ตัวนี้ไม่แน่ใจ รู้แค่บางตัว ตัวที่หาง่ายๆอืม เดี๋ยวนี้คงหาไม่ง่ายไอ้เหี้ย ไหนวะ นี่นี่นี่อีกตัวหนึ่ง เออ แคป ลองตีแคป ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะใช่แหละ แคป อ่ะ ดูครับ สามเอ็ดแล้วครับ ตีแคปครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แคปเพิ่มนะ เออ จริงด้วยเนี่ย แคปเพิ่มครับ ขี้พ่อมึงไอ้สัส อืม สี่เอ็ดแล้วครับ นี่ครับ เดินตามชายหาดก็ยังเจอเลยครับ เนี่ย บอกแล้ว มันไม่ได้เก็บยากหรอกจริงๆอะ เดินหามันก็เจอแล้ว มอนเกิดเยอะอีก โอ้ สบาย อ่ะ อันนี้เป็นแค่แนวทางการเล่นนะครับ เราก็ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะยืดยาวเกินไปนะ